สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้ หลังจากที่ เราสัญญากันแล้วนะคะ เอฟ ซี ว่า เราจะหน้าสดให้พี่ๆเห็นนะ อันนี้คือหน้าสดๆของพี่นัทเลยนะ เอฟ ซี เพิ่งอาบน้ำมาเปียกๆเลยเนาะ ถามว่าพี่นัททำอะไรกับหน้าบ้างใช่ไหมในการแต่งหน้า วันนี้เป็นครั้งแรกที่อยู่ในโลดแล่นมาสามปี นะในช่อง YouTube เอฟ ซี เราไม่เคยแต่งหน้าให้ใครเห็น เดี๋ยวเราสิแต่งหน้าให้ดูด้วย เอฟ ซี เด้อ นี่ เมื่อวานนี้ที่เราบอกว่าเราได้ครีมมาตัวหนึ่งใช่ไหมพี่พี่ เราได้ครีมมาตัวหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้ เราก็เริ่มทาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวหนูจะเปรียบเทียบ นะให้พี่ดูเลยนะ อันนี้ก็ เอาครีมปกติทาหน้าก่อนเด้อ พี่อยากรู้ว่าหนูแต่งหน้ายังไงใช่ไหมหน้าหนูอะ นี่หนูทาตัวนี้ก่อนนะให้มันแห้ง นะ ให้แห้ง ทาตัวนี้นะ อืม แล้วพี่สังเกตหน้าหนูนะ พี่สังเกตหน้าหนูนะ ฝั่งนี้ที่ยังไม่ทานะ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ทาเดี๋ยวจะทาแถบหนึ่ง และให้พี่ดูนะคะ เออ ว่า หนูอ่ะ มีแค่แป้ง นะอันนี้ โฆษณารีวิวให้มันอ่ะมันจะได้เงินไหมนะ เอฟ ซี เนาะจะไม่ได้เงินนะ เราจะแต่งหน้าสดๆให้เราดูนะ ทาครีมธรรมดาไปก่อน รอบหนึ่งนะ เอาอันนี้นะเผื่อๆพี่อยากจะใช้ ดูฝั่งนี้หนูนะและดูฝั่งนี้นะ หนูจะใช้แค่นี้นะพี่เด้อ แค่สองหยด ทาเทียบครึ่ง นะให้ดู นะ ไอ้ฝั่งที่ทากับไม่ทานะ เป็นไง อ่ะอันนี้ครึ่งหน้า เนี่ย แล้วมันก็ไม่เหนียวแล้วมันก็อยู่ได้ทั้งวัน มันเป็นเอ่อครีมรองพื้นที่มาจาก ประเทศเกาหลีนะคะ เอฟ ซี พี่นัทว่าจะลองใช้ดูแล้วถ้าใช้โอเคใครอยากจะสั่งก็สั่งกับพี่นัท อ่ะ ระหว่างครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง อ่ะระหว่างที่ฝั่งนี้อ่ะ เห็นไหมอืมนี่ต้องอย่างนี้ เออมุมอย่างนี้ถึงจะได้โดนแสงหน่อย นะนี่เห็นไหม ระหว่าง ฝั่งนี้นะจ๊ะทาแล้วจ้ะ นะไม่ลื่นไม่ติดมือไม่เหนียว ไม่อะไรทั้งนั้น เอฟ ซี คือมันแห้งมันเบามันเบาเขาใช้เรียกเออเนื้อครีมเบาเบามากนะใช้แค่เนี่ยหนูใช้แค่อย่างเงี้ยนะ เอฟ ซี นะตรงไหนที่มันยังไม่นั่นหนูก็แต้มไป นะ เนี่ยอ่ะพี่ ดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ที่ทาครีมไว้ มันจะมันจะเนียนกิ๊บนะ เอฟ ซี แล้วก็ แห้งไปเลย สิวพีเออสีผิว แดงดำหรือขาวใช้ได้หมดนะพี่นะมีอยู่แค่เบอร์เดียว แล้วดูหน้าฝั่งนี้นี่อ่ะเห็นไหมชัดเจนกันไหมพี่ฝั่งนี้ยังไม่ทา ฝั่งนี้ที่ทาแล้ว และเชื่อไหมว่าเมื่อวานนี้น่าจะดังเห็นไหม เห็นไหมได้ยินเสียงไหม มันหน้ามันจะตึงขึ้นมาทันทีทันใด รอยตีนกา คุณก็จะไม่มีหน้ามันจะ อืมหน้ามันจะตึงขึ้นมาทันทีทันใด เห็นไหมฝั่งนี้ และฝั่งนี้ ให้เห็นชัดๆอ่ะเห็นชัดๆไหม นี่โอเคไหมฝั่งนี้นะ แล้วดูฝั่งนี้ที่ไม่ได้ทา โอเคไหมเรียบกิ๊บไหมพี่ อ่าเอาล่ะ อันนี้ก็คือครีมตอนนี้เราจะทาให้ทั่วหน้าหนูใช้แค่เนี้ยพี่ ขวดหนึ่งนี่ใช้ได้ประมาณสองเดือนได้ ใช้แค่นี้เอง เราไม่ต้องใช้เยอะ <laughs> หนูจะเออหนูจะมารีวิวหนังหน้านะหนังหน้าสดนี่ นี่แล้วทาแค่แป๊บเดียว ไม่แทบเออไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ครีมพม่าเลยก็ได้นะคะพี่ๆเนาะ นะคะ ไม่ใช่ครีมพม่านะคะไม่ต้องใช้ครีมพม่า นี่เห็นไหม จบนะ นี่แค่เนี้ยแค่เม็ดถั่วเขียว นะ สองสามที หน้าจะเป็นอย่างนี้ นี่ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะพี่นะ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นี่คือ ดูดูมือกันหน้า เห็นไหม แล้วมันก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วมันก็จะไม่เหนียวพี่ หนูบอกเลยทาปุ๊บ มันจะซึมลงเข้าเร็วมากนะมันจะซึมลงเร็วมากใครสนใจเนาะเดี๋ยวก็ติดต่อพี่นัทหลังไมค์นะจ๊ะเราออกสื่อไม่ได้นะจ๊ะอืมนะ เนี่ยแหละคือการแต่งหน้าของพี่นัทโดยแท้จริง แป้งพม่าจ้า นี่ อืม อืม เอฟ ซี บอกให้พี่นัทแต่งหน้าได้สวยๆ นี่นะจ๊ะ แต่งหน้าดูโดยไม่ใช่ดูกระจกนะ เอฟ ซี ดูโดยไม่ดูกระจก ใช้โทรศัพท์เป็นกระจก แต่ตอนวาดคิ้วเนี่ย อันนี้มันจะหลอกหนูหน่อยนะ นะ เดี๋ยวหนูขอหันไปดูกระจกหนู ในโทรศัพท์มันจะไอ้นี่หน่อย แล้วก็ซีมี ของเราก็คือดินสอ นะตัวนี้ ใช้ประจำ นะเดี๋ยวหนูจะขอเขียนตรงนี้นะ มันเป๊ะ คิ้วหนูเนี่ย แค่มีคิ้วเนี่ยพี่ หน้าหนูก็จะเปลี่ยนไปทันที แค่หนูมีคิ้ว แค่หนูมีคิ้ว โอเคนะ เดี๋ยวขอเวลาทำคิ้วแป๊บหนึ่งรอแป๊บ หนูนี่หันไปหากระจกนะพี่ เห็นไหม แค่หนูเขียนคิ้ว หนูมีดินสออันหนึ่งนะคะ กับการทำคิ้วของหนู หน้าหนูก็สิเปลี่ยนไป นี่คือให้เห็นสดๆ นี่เห็นไหม พอพี่นัททำคิ้วเนี่ย หน้าพี่นัทก็สิเปลี่ยนไป แล้วเนี่ย พี่ดูหน้าหนูสิ คือมันไม่ลอยแล้วมันก็ไม่หลอก ถ้าเป็นครีมรองพื้นอันอื่นนะ หน้ามันสีลอยและหน้ามันสีหลอก นี่ ให้พี่ดูมุมนี้ดีกว่า เออ มุมนี้นะ มุมนี้จะเห็นคิ้วคิ้วชัด นี่ ครั้งแรกในรอบสามปี ที่พี่นัทแต่งหน้าให้ เอฟ ซี ดู นี่เห็นไหม และครีมที่เราใช้ มันจะหน้าเราจะไม่ลอยพี่ นะ หนูบอกว่า พอดีมี เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ เนาะส่งมาให้ หนูก็ลอง แล้วมันก็โอเคพี่ หน้าหนู หนูผัดกับข้าว ผัดน้ำมันทั้งวัน มันไม่เป็นอะไรนะ หน้าหนูแต่งง่ายมาก อืม แค่นี้แหละ หน้าหนูพี่ ไม่ได้แต่งอะไรมากเลย หน้าพี่นัทลิปสติก อืม อืม จบค่ะ ถ้าสมมุติว่า เออจะแต่งให้หนักอีกทีนะพี่นะ ถ้าออกไปข้างนอก คือจะมีขีดตานะคะ มีปัดมัคคาร่า แต่ถ้าอยู่บ้านก็คืออย่างนี้แล้วก็จบหน้าหนู เป็นคนที่แต่งหน้าหน้าง่ายมากนะพี่เห็นไหม แล้วมันก็เนียนไม่ลอย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ไม่มีอะไรหรอกสวยไหมวันนี้ เออนะ ครั้งแรกที่พี่นัทแต่งหน้าให้ดูนะคะ รีวิวการแต่งหน้า นี่แหละ คนอื่นไม่เห็น พี่ก็จะเห็น หนูแค่มีแค่คิ้วนะ หนูแค่ทาปาก แค่นั้นจะจบ ตาก็ไม่ได้กรีดเห็นไหม ขนตาก็ไม่ได้ปัดนะ เห็นไหม มันเนียนไหม